สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปี 2024 นะคะ All New ของเรานะคะ ตอนนี้นะคะโฉมใหม่แล้วนะคะ ใช้เงินเพียง 39,000 บาทนะคะ พร้อมล้อแม็กเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ ลูกค้านะคะสนใจนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ รถพร้อมส่งค่ะ หน้าจอนะคะมีมาให้พร้อมกับตัวรถแล้วพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมออกได้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ รีบจองนะคะรถส่งทันก่อนปีใหม่แน่นอนมีพร้อมส่งให้แล้วนะคะ ปี 2024 มีพร้อมส่งทุกรุ่นค่ะ